ผมมันเกิดจากอะไรและเรามีสาเหตุและวิธีการดูแล วันนี้เรามาติดตาม แล้วก็หาวิธีการแก้ไขปัญหาผมมันก่อนที่ผมจะร่วงเยอะขึ้นนะคะ สำหรับผมมันนะคะก็ทำให้หนังศีรษะเรามันด้วยนะคะก็ผมร่วงก็เกิดจากปัญหาหนังศีรษะมันนี่แหละนะคะดังนั้นวิธีการแก้ไขแล้วก็เราก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องสาเหตุก่อนนะคะว่าหนังศีรษะมันเนี่ยเกิดจากอะไรผมมันเกิดจากอะไรนะคะเกิดจากการที่ต่อมน้ำมันธรรมชาติที่เรียกว่าซีบัมผลิตน้ำมันออกมามากจนเกินไปและเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการหนังศีรษะมันนอกจากนี้ยังอาจทำให้เกิดรังแคและเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะได้อีกด้วยดังนั้นการรู้ถึงสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดผมมันนะคะแล้วก็หนังศีรษะมันอาจช่วยดูแลรักษาทั้งหนังศีรษะและเส้นผมได้นะคะไม่ให้มีการหลุดร่วงนะคะ เราต้องรู้นะคะ หนังศีรษะมีต่อมน้ำมันธรรมชาติที่เรียกว่าซีบัมซึ่งทำหน้าที่ปกป้องหนังศีรษะไม่ให้สูญเสียความชุ่มชื้นและเผชิญกับปัญหาหนังศีรษะแห้งเมื่อซีบัมผลิตน้ำมันธรรมชาติออกมามากเกินไปก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการหนังศีรษะมันหรือที่เรียกกันว่าผมมันการที่หนังศีรษะมันเยิ้มอาจเกิดรังแคและเสี่ยงต่อการมีเชื้อราบนหนังศีรษะนั่นเองนะคะและสาเหตุนี้นะคะก็มักจะทำให้เกิดภาวะผมร่วงได้บ่อยๆส่วนสาเหตุอื่นๆที่เป็นปัจจัยนะคะก็คือ 1. สระผมบ่อยเกินไปการสระผมบ่อยเกินไปทำให้ผมมันเนื่องจากทุกครั้งที่สระผมด้วยแชมพูหนังศีรษะจะส่งสัญญาณยังต่อมซีบัมนะคะให้ผลิตน้ำมันออกมายิ่งสระผมบ่อยเท่าไหร่ซีบัมก็ยิ่งผลิตน้ำมันออกมามากข้อ 2 ความแตกต่างของเส้นผม ผู้ที่มีเส้นผมตรงนะคะอาจมีปัญหาเกิดผมมันมากกว่าผู้ที่มีผมหยักโศกหรือผมแบบอื่นๆเส้นผมของผู้ที่ตรงนั้นนะคะไม่มีลักษณะทางพื้นผิวในแบบอื่นเลยหรือไม่เป็นรอนขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับผู้ที่ผลิตซีบัมจะผลิตออกมามากๆนั้นน้ำมันธรรมชาติเหล่านี้ก็จะไหลตรงไปยังเส้นผมทั่วทั้งศีรษะและยังทำให้มองเห็นชัดกว่าเส้นผมชนิดอื่นๆนะคะนี่คือผมตรงนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมที่ใช้อยู่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมมันได้นะคะเนื่องจากส่วนผสมบางอย่างในแชมพูอาจยับยั้งน้ำมันในเส้นผมและเมื่อหนังศีรษะไม่มีน้ำมันหนังศีรษะก็จะส่งสัญญาณไปยังซีบัมให้ผลิตน้ำมันออกมาเคลือบหนังศีรษะไว้นะคะต่อมาความเครียดและฮอร์โมนเมื่อร่างกายอยู่ในสภาวะของความเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยก็จะถูกปล่อย ออกมาและเมื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลถูกปล่อยมามากก็จะกระตุ้นต่อมน้ำมัน นะคะหรือต่อมไขมันที่บริเวณหนังศีรษะ และทำให้ผลิตซีบัมออกมาเยอะขึ้นนะคะก็เลยเกิดอาการหนังศีรษะมัน วิธีการดูแลและป้องกันผมมันนะคะ อันดับแรกก็หลีกเลี่ยงการสระผมบ่อยนะคะ อย่าบ่อยมากเกินไป ควรสระเพียงวันละ1ครั้งตอนเช้านะคะ เพื่อไม่ให้ผมมันในระหว่างวัน และหากสระผมเกิน1ครั้งต่อวันยิ่งทำให้ผมมันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่สระเลยหรือเว้นระยะนานผมก็อาจจะยิ่งมันกว่าเดิมก็มีนะคะ ต่อมานะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ที่หนีบผม เพราะว่าผมมันแล้วยังมาเจอความร้อนอีกนะคะ เมื่อเจอความร้อนใกล้รากผมก็จะไปกระตุ้นให้หนังศีรษะขับน้ำมันออกมาทำให้เกิดผมมันง่ายขึ้น หยุดหวีผมบ่อยๆ การหวีผมเป็นการกระตุ้นหนังศีรษะ และก็ทำให้ผลิตน้ำมันออกมามาก จึงควรหวีเท่าที่จำเป็นเพื่อลดการรบกวนหนังศีรษะ และควรทำความสะอาดหวีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ล้างผมให้สะอาดทุกครั้ง ทุกครั้งที่สระผมหรือชโลมครีมบำรุงผม ควรล้างเส้นผมให้สะอาดไม่ให้มีครีมหรือแชมพูหลงเหลืออยู่ ถ้าล้างออกไม่หมดก็อาจทำให้ผมมันได้เร็วขึ้น ต่อมาก็คือการดูแลหมอนและปลอกหมอนให้สะอาดนะคะ การนอนทับบ่อยๆ น้ำมันจากเส้นผม ก็จะทำให้สะสมอยู่บริเวณปลอกหมอน และก็หนังศีรษะเนี่ยก็จะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ ควรเปลี่ยนปลอกหมอนทุก2สัปดาห์ต่อครั้งนะคะ ไม่สัมผัสกับหนังศีรษะด้วยความรุนแรงก็คือไม่ควรเกา นะคะ อย่างรุนแรงควรนวดอย่างเบาๆ แล้วก็การหวีผมบ่อยก็อย่าหวีอย่างรุนแรง เพราะจะทำให้เกิดการกระตุ้นซีบัมผลิตน้ำมันออกมามากนะคะ ต่อมาก็คือถ้ามีความผิดปกติก็ควรไปพบแพทย์นะคะ ก็จะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแพทย์ก็จะได้ตรวจวิเคราะห์สาเหตุนะคะ แล้วก็จะได้ให้คำแนะนำอย่างถูกต้อง ต่อมาการเลือกแชมพูสำหรับผมมันนะคะ ผลิตภัณฑ์เส้นผมบางชนิดอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดผมมันได้นะคะ ดังนั้นการใช้แบบเดียวกันก็ช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนั้นอีกกรณีหนึ่งก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมเพื่อปรับการใช้งานให้เหมาะสมกับตัวท่านเองก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบนะคะสำหรับเด็กก็ แชมพูเด็กนะคะ ก็ใช้แชมพูเด็ก แต่ผู้ใหญ่บางท่านก็มาใช้แชมพูเด็กได้เพราะว่ามีสารเคมีหรือกลิ่นสังเคราะห์น้อยนะคะ แล้วก็ผมก็จะร่วงน้อยลงนะคะ อันนี้ก็ในกรณีของผู้ใหญ่บางคนที่ใช้แชมพูสำหรับเด็กเพื่อลดอาการแพ้ระคายเคืองหนังศีรษะ เลือกแชมพูที่มีส่วนผสมในการลดปัญหาผมมันนะคะ ช่วยลดโอกาสที่จะไปกระตุ้นซีบัมให้ผลิตน้ำมันออกมามากขึ้น โดยส่วนผสมที่ช่วยลดปัญหาผมมันอาจจะมี salicylic acid นะคะ echinacea sage tea tree oil น้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันเปปเปอร์มินต์ แล้วก็เปลือกซิตรัสนะคะ ส่วนผสมเหล่านี้ก็ช่วยลดปัญหาผมมัน แล้วก็ลดการกระตุ้นซีบัมในการผลิตน้ำมันออกมาด้วย ต่อไปก็เลือกใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของธรรมชาติ สารเคมีอาจก่อให้เกิดปัญหาหนังศีรษะได้หากใช้เป็นนานๆนะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์เส้นผมที่ควรใช้ควรมาจากธรรมชาตินะคะ เพื่อบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ โดยเฉพาะเหมือนว่านหางจระเข้นะคะ อัญชันอย่างนี้นะคะ มะกรูดก็ช่วยขจัดความมันบนหนังศีรษะได้นะคะ แล้วก็ตุ้นการไหลเวียนโลหิต และกระตุ้นการงอกของเส้นผมใหม่ได้ดีด้วยนะคะ เหมือนที่กล่าวมาทั้งหมดก็ขอสรุปนะคะ EP 123 ผมมันเกิดจากอะไรและวิธีการดูแลเส้นผมควรทำอย่างไรนะคะ ก็คือหลักการเนี่ยเราควรดูแลเส้นผมนะคะ แล้วก็สร้างศักยภาพให้กับเส้นผม ให้เส้นผมเนี่ย มีรากที่แข็งแรงป้องกันการหลุดร่วงหรือขาดง่ายนะคะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะบำรุงวิตามินและเกลือแร่ด้วยนะคะ เสริมธาตุ เหล็กสังกะสีนะคะ เพื่อเพิ่มความ สมบูรณ์แข็งแรงของรากผมนะคะ และที่สำคัญก็คือการใช้แชมพูสระผมเป็นส่วนสำคัญนะคะ จริงๆควรสระผมทุกวันนะคะ เหมาะสมมาก แต่ว่าถ้าสระบ่อยกว่า 1 ครั้งต่อวันเนี่ยอาจจะทำให้ต่อมซีบัมเนี่ยผลิตน้ำมันออกมาเยอะเกินไปก็เป็นสาเหตุทำให้ผมมันและผมหลุดร่วงง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือการ รีดผมด้วยเครื่องรีดเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นต่อมซีบัมให้ทำงานมากขึ้นเพราะหนังศีรษะพอมันเริ่มร้อนก็จะกระตุ้นต่อมซีบัมให้ผลิตน้ำมันออกมามากขึ้นนั่นเองนะคะ เพื่อปกป้องหนังศีรษะไม่ให้ถูกทำลาย อันนี้เป็นกลไกการปกป้องตนเองนะคะ ส่วนการหวีผมก็กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตได้แต่อย่าหวีบ่อยและควรหวีทวนด้วยนะคะสมมติเคยหวีลงก็หวีขึ้นบ้างนะคะ แต่ควรหวีอย่างเบามือไม่ควรหวีรุนแรงจนเกิดแผลนะคะ ต่อมาก็คือผลิตภัณฑ์บางชนิด ถ้าใช้เป็นประจำอาจจะทำให้เกิดความเคยชินนะคะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บ้างนะคะ แล้วก็ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมของกลุ่มสารเคมีที่ช่วยลด นะคะ หรือส่วนผสมที่ช่วยลดความมันบนหนังศีรษะที่ควรมีในแชมพูสระผมก็เป็นส่วนสำคัญนะคะ เพื่อทำให้ผมเนี่ย ผมเราเนี่ยไม่แห้ง แล้วก็หนังศีรษะไม่มันนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญของการปกป้องเส้นผม และที่สำคัญนะคะในวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆได้นะคะที่ Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ติดตามหมอปอที่ YouTube นะคะ ดร.วริศราดาวัน สแกน QR Code ตัวนี้นะคะเพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพได้สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเนื้อหามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นข้อมูลทางด้านสุขภาพ นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ส่งต่อเป็นสะพานบุญด้านความรู้ให้กับคนอื่น หรือคนที่ท่านรัก จะได้ปกป้องตนเองค่ะ แล้วก็คลิปนี้คงจะมีประโยชน์ให้ท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ